สวัสดีครับ อยู่กับ KMB รถขุดนะครับ ห่างหายกันไปนานประมาณ 7 วันนะครับ หลังจากหยุดยาวช่วงปีใหม่ ตอนนี้ก็พามาชมหน้างานที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอบ้านไผ่นะครับ นี่ครับพื้นที่ลูกค้า 3 ไร่มีน้ำขังนะครับ ต้องทำการสูบน้ำ1-2 วันนะครับ นี่ครับลูกค้าขออนุญาตถ่ายภาพแล้วนะครับผม ก็นี่นะครับหลังจากสูบน้ำเสร็จก็เคลียร์พื้นที่นะครับ เกลี่ยหน้าดินสำหรับตากแดดไว้นะครับ ตากแดดไว้ 2-3 วันเลยนะครับ ตอนนั้น แล้วก็นี่ครับแมคโครจะพยายาม clearing บริเวณรอบๆ เพื่อที่จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับจะสังเกตได้ว่าลักษณะของดินเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเหนียวแล้วก็เละนะครับ หลังจากทำงานไปสักพักหนึ่งก็เริ่มขึ้นเป็นเค้าโครงสวยงามนะครับ ชานพักด้านข้างนี่จะมีความกว้างอยู่ชานละ 1 เมตรนะครับ แล้วก็นำดินทั้งหมดเนี่ยมากองไว้ตรงกลางด้วยนะครับ ลูกค้าต้องการที่จะทำศาลาพักหรือว่าบ้านในส่วนตรงกลางนี้นะครับ นี่นะครับก็เก็บงานไปออกมาก็ค่อนข้างสวยงามนะครับผม แล้วก็มีขุดวางท่อด้วย นี่นะครับ หลังจากเสร็จงานแล้วก็จะเป็นผลงานประมาณนี้นะครับผม ก็ทาง KMB ยังไงขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่ติดตามชมด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากสวัสดีอีกครั้งสำหรับปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ หากพูดติดขัดหรือผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับผม